สารพัดศัตรูวินาศสันติก็ไปทางนู้นนะโยมนะ
อ่าแล้วขอให้โชคดีด้วยลูกนะอ่ะตาให้ลูกอ่ะแฟนมือใกล้ลูก
อาจจะมีพระอาจารย์สองรูปคอยเจิม โยมจะเอาอะไร
ให้มีโชคลาภนะลูกเนาะ
โอ้ โอ้ได้ได้โยมจะเอาอะไรเนี่ยเอาพระอะไรเนี่ย
โตขึ้นได้เป็นเจ้าคนนายคนเรียนเก่งๆนะลูกเนาะ
เออจะอธิษฐานใส่เลยคุณโยม
จะได้เป็นที่พึ่งพาอาศัยของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
เออชื่นใจชื่นใจ อ่า เถโรโมคลาโนนรกตังโลหะกุมพีทิตวาคีปฏิกัมปติเถโรโมคลาโนอันตรธายิตวาภูมิสุขมังปรมเนวภควโตอิทิยาสรีเรนมังสังโลหิตังพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอ้าว
หลับเลยตัวนี้หลับ หลับเลยอ่ะหลับเลย
เพียงให้หายนะทาแล้วหายนะเจ็บไข้ได้ป่วยปวดแขนปวดขาหายน้ำร้อนรั่วก็จะหายโยมมาจากจังหวัดอะไร
หลับเลยเว้ย
โอ้ โอ้อนุโมทนาสาธุโยมอยู่ในขลุงนี่เองอ่าเขาฝากมาทำบุญด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุนะโยมนะ
ขออนุอนุ ขออนุโมทนากับคุณโยมผู้ใจบุญ
มาร่วมด้วยช่วยกันและก็ขอให้รวยกลับไปก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง
นะอนุจ้าหนู ทำเท่าไหร่ก็ได้ทั้งนั้นตรงนี้นะโยมนะอาจจะและเอาความโชคดีไปด้วยจ้ะ
อาฉะนั้นญาติโยมที่มาร่วมด้วยช่วยกันก็ขออนุโมทนาสาธุดังๆสาธุสาธุอ่าสาธุไปไกลๆให้พระอินทร์ได้ชื่นชมพระพรหมได้ชื่นใจ
ขอเชิญคุณโยมผู้ใจบุญ
มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างบารมีเอาไว้คุณโยมเออ
มาร่วมทำบุญทำทานให้อาหารควายเผือกถุงเงินถุงทองด้านนี้
เงินทองเอาไปไม่ได้หรอกนะ
ไม่มีราคาค่างวดไม่กะไม่นะ
อาจารย์
ถ้าคุณโยมขอถ้าทำเป็นร้อยนี่ถ้าทำเป็นร้อยคุณโยมจะต้องได้รับวัตถุ
เถโรโมคลาโนนรกตังโลหะกุมพีทิสวาขีปฏิกัมปติเถโรโมคลาโนอันตรธายิตวาภูมิสุขมังปรมโนภควโตอิทิยาสรีเรมังสังโลหิตัง
ลายใหญ่ๆไป โยมอยากได้อะไรจ้าคุณโยม เอาหลวงปู่ทวดเนาะเผื่อ